สวัสดีค่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจ๋าจะมาตอบทุกๆคำถามนะคะที่ เอฟ ซี ถามมาบอกว่านะอ่ะมันไม่ใช่คำถาม Q and A นะคะแต่ว่ามี เอฟ ซี คอมเมนต์มาแอดไลน์มาหรือว่าทักแชทมาเข้ามาสอบถามเนาะอ่าเดี๋ยวจ๋าจะตอบในคลิปนี้เนาะเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาเยอะว่าจ๋าเลิกให้หวยแล้วเหรอไม่ยังไม่เลิกให้นะคะยังให้อยู่แต่ว่าในงวดนี้ต้องขออภัยจริงๆไม่ได้ลงให้เลยแต่ว่าหลังจากปีนี้จบปีนี้เราขึ้นปีหน้าเดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มให้นะคะสำหรับแนวทางใครที่ชอบเนาะก็ใครที่อ่าไม่ค่อยเข้ามาดูก็ต้องเข้ามาดูเยอะๆนะคะต้องเปิดการมองเห็นให้จ๋าด้วยเนาะเพราะว่า เอฟ ซี อ่ะอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคลิปอะไม่ค่อยไอ้นี่เลยปิดการมองเห็นนะดังนั้นก็เปิดการมองเห็นด้วยนะคะแล้วก็อ่า เอฟ ซี ถามมาว่ามะขามกวนมีไหมยังมีนะคะมะขามกวนมีอยู่ใครที่สนใจก็อ่าแอดไลน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สองมะขามสุกแกะเปลือกก็มีนะคะมะขามแช่อิ่มทีแรกเนาะจ๋าบอกว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะคะรอบสุดท้ายแต่ว่าจ๋าจะส่งแล้วนะคะสำหรับรอบวันนี้ที่นัดกันไว้แต่นะคะแต่ว่า เอฟ ซี ถ้าอยากได้อีกนะคะแจ้งได้เลยนะคะก็พร้อมจะทำให้สำหรับมะขามแช่อิ่มนะคะแล้วก็มะขามหมูอ่ะแจ้งไว้เลยนะคะสำหรับมะขามหมูมะขามหมูมะขามสุกนะคะอ่าปีนี้นะคะปีนี้ประมาณวันที่สิบมกรานะจะเป็นหมูปนสุกนะไม่ใช่หมูอย่างเดียวเลยหรือว่าสุกอย่างเดียวเนาะเพราะว่าทางสวนเขาแจ้งมาว่าจะเป็นหมูปนสุกนะหมูปนสุกบางบางท่านอาจจะได้หมูหมูติดไปเยอะหรือว่าสุกติดไปเยอะอันเนี้ยก็ก็ต้องรอดูนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นวันที่ประมาณวันที่สิบมกรานะคะจะเริ่มนะจะเป็นของสีชมพูนะคะอ่ะต่อมา เอฟ ซี ถามมาอีกว่าอ่าจ๋าให้หวยคุณต้อมเนี้ยจ๋ากับคุณต้อมเป็นรายการนะคะอ่ะก็สมัยก่อนนะก็เป็นเพื่อนกันนะคะก็เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะแต่ว่าอ่าเราไม่ได้คบกันไม่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าก็เพิ่งมารู้จักกันจริงจังนะคะก็ สองสาม ปีนะคะที่ผ่านมาเนาะอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะทำไมจ๋าไม่ค่อยได้ลงคลิปจ๋าทำสวนยานะคะสวนยาก็จะเป็นยายาฟันอะอ่า เอฟ ซี บอกว่า คอมเมนต์ถามมาเนาะบอกว่าจ๋าทำไร่ยาสูบเหรอใช่ค่ะทำไร่ยาสูบเนาะก็ตอนนี้ก็จะทำนาแล้วเนาะน้ำเข้านาแล้วอันเนี้ยก็ก็แจ้ง เอฟ ซี ไว้เนาะก็มันไม่มีอะไรตื่นเต้นที่ เอฟ ซี ถามมาเนาะก็เออธรรมดาธรรมดาไปเลยนะคะก็เดี๋ยวยังไงนะจ๋าก็ตอบหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เนาะไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องคุณต้อมหรือว่าจ๋าทำอะไรในช่วงนี้ทำไมไม่ลงคลิปเนาะจ๋าตอบหมดแล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ เอฟ ซี ถ้าอ่าอยากสอบถามเรื่องอะไรหรือสอบถามสินค้าหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยว คอมเมนต์มาหรือว่าเข้าไปแอดไลน์ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ